พูดถึงเรื่องผลไม้ไปกันที่จังหวัดตราดบ้างนะคะ จังหวัดตราดมีการติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคเกษตรจังหวัดตราดจำกัดหรือว่าบ้านเงาะตราดค่ะ ที่ใช้กลไกสหกรณ์ส่งออกเงาะและทุเรียนของสมาชิกไปอย่างเวียดนาม นายณรงค์เทพเสนารองผู้ราชการจังหวัดตราดลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคเกษตรจังหวัดตราดจำกัดหรือว่าบ้านเงาะตราดในการใช้กลไกสหกรณ์เพื่อจำหน่ายผลผลิตให้กับเกษตรกรสมาชิก โดยมีนางวรัญญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราด นายสมพลสุพรหมอินทร์สหกรณ์จังหวัดตราด นายพงษ์พัฒน์สินรายในอำเภอเขาสมิงตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมนะคะ มีนายธนพัฒน์จาวินัทผู้จัดการสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคการเกษตรจังหวัดตราดจำกัดร่วมให้ข้อมูลทั้งนี้สหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคเกษตรจังหวัดตราดจำกัด หรือว่าบ้านเงาะตราดปัจจุบันมีสมาชิกเกษตรกร 124 คน การดำเนินงานของสหกรณ์แห่งนี้มุ่งสร้างจุดแข็งในการขายผลไม้ด้วยวิธีการรวมตัวกันขายเพื่อสร้างอำนาจในการต่อรองด้านราคา โดยในปีการผลิต 2567 สหกรณ์แห่งนี้ยังคงเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมผลผลิตของสมาชิก ในการส่งออกผลผลิตเงาะตราดสีทองสู่ประเทศเวียดนามโดยราคารับซื้อเงาะสีทองณวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 อยู่ที่กิโลกรัมละ 22 บาท ส่วนเงาะโรงเรียนมีราคารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาท นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมทุเรียนพันหมอนทองจากสมาชิกกระจายไปยังคู่ค้าในประเทศแล้วก็เครือข่ายสหกรณ์ โดยรับซื้อที่ราคากิโลกรัมละ 110 บาทนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านกล่าวค่ะ บอกว่าการเดินทางมาตรวจเยี่ยมสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคเกษตรจังหวัดตราดในครั้งนี้ เป็นการติดตามผลผลิตที่กำลังออกสู่ตลาดโดยเฉพาะเงาะ เนื่องจากปีนี้คาดว่าจะมีเงาะของจังหวัดตราดออกสู่ตลาดประมาณ 97,000 ตัน ในส่วนของการตลาดเงาะจากจังหวัดตราดก็จะมีปริมาณการส่งออกประมาณ4% ส่วนใหญ่จะส่งไปยังประเทศเวียดนาม ส่วนอีกประมาณ96%จะเป็นการส่งจำหน่ายเพื่อบริโภคภายในประเทศ
ในสถานการณ์วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเองก็อยู่ได้ นะครับผู้ส่งออกก็อยู่ได้ นะครับแต่วันนี้ที่มีเรื่องฝากนะครับที่มาพบก็คือเรื่องของณวันนี้ นะครับสืบเนื่องมาจากท่านนายกเศรษฐานะครับที่มาตรวจเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยท่านฝากเลยว่าวันนี้ราคาผลไม้บ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะมังคุดเงาะลองกองเนี่ยห้ามราคาตกต่ำเด็ดขาดนะครับที่จะฝากวันนี้ก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับเรามีการควบคุมที่ขาดอยู่ก็คือเรื่องของคุณภาพ เกษตรกรบางท่าน นะครับในการที่ ไปพบปะก็คือว่าพอเรามีความแตกต่างกันนิดเดียวมองไม่เห็นเนี่ยนะครับทำให้มีการเอาเงาะสีทองเนี่ยไปหล่อก็เป็นเงาะโรงเรียน เห็นไหมฮะโดยการอาจจะมีการเร่งอะไรก็ตามแต่เนื่องจากว่าเงาะสีทองมันออกช่วงเมษา นะครับเงาะโรงเรียนนี่ออกพฤษภานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีการลักษณะของการที่เอาสารเร่งอะไรก็ตามแต่หรือสารเร่งสีเนี่ยนะครับซึ่งไม่แนะนำให้ใช้ถ้าเกิดว่าคุณภาพมันไม่ดีเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรเอง